มันจะแค่แบบ หมื่นวิวแสนวิวล้านวิวไม่ได้ละมันต้องสิบล้านร้อยล้านอะไรเงี้ยให้แซงลัดป่าฝ่าดงเท่านั้น
เก็บความอิจฉาในใจนี้ไว้มานานแรมปี ว่าจะต้องมีเพลงที่แซงเพลงลัดป่าฝ่าดง แล้ววันนี้ก็เข้าดงจริงๆ เข้ามาทำอะไร เข้ามาเปลี่ยนบุคลิกให้เป็นเด็ก Gen Z นี่
สวัสดีฮะวันนี้เรามาถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่นะครับทุกคน เพลงชื่อว่าติดที่ยังฮักครับ
ชื่อเพลงอะติดที่ยังฮัก แต่ตอนนี้โคตรติดใจทำไมเด็ก gen ใหม่ต้องถือกล้องแบบนี้ กูงงกล้องหน้าไม่มีเหรอวะลำบากคนที่ไม่อยากแก่ไงอะเขาให้ทำแล้วกูก็ลองทำดู แล้วมีการบอกว่าลองไปสัมภาษณ์ทีมงานดูซิแบบเด็ก Gen Z
พี่ทำหน้าที่อะไรครับ ถ่ายครับผมโอเค พี่ทำหน้าที่อะไรครับ voice โอเค ขอบคุณครับ
นี่เหรอ Gen Z แล้วดูกูยกมือมันถ่ายรูปกับดอกไม้ ดูพยายามมากพยายามที่จะเป็นเด็ก Gen Z ให้ได้ ก็ต้องพยายามปะไอเพลงลัดป่าฝ่าดงอ่ะมันเป็นเด็ก Gen Z นี่หรือเปล่า อืมช่างมันมาดู เอ็ม วี เราดีกว่าทุกคน อยากจะบอกว่าวิวสวยมาก วิวสวยเสื้อผ้าดี ทีมไงฮะไอเสื้อเทามันโผล่มาจากไหนเนี่ย เจ้ากรรมจริง ๆ เลย แต่เจ้ากรรมที่แรงกว่าไอ้นี่คืออะไรรู้ปะแดดทุกคน วันที่ไปถ่าย เอ็ม วี คือแดดร้อนมาก โอ้โห ประมาณ ห้าสิบ องศาได้อะที่เห็นนอนอยู่นี่น่าจะเป็นลมนะเนี่ย ไอ้นี่ก็แย่งซีนกูอยู่นั่นเอ้า คนจะเป็นลมยังจะถ่ายเฉยเลยทีมกล้องไม่มีใครสนใจกูเลย หรือว่ายังไงเนี่ย มีมีถ่ายนงถ่ายนอนด้วย โอ้เล่นท่ายากนะเนี่ย ยังจ้ะยังยากไม่พอ ล่าสุดตากล้องบอกให้กูลงไปน้ำอีก มันเพลงเกี่ยวกับอะไรวะเนี่ยทำไมดูอ่าอ่าอย่าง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 อีกเหรอ ดูลันทดทุลักทุเลไปหมด แต่กูก็ต้องยอมเพราะทีมงานบอกว่าถ้าทำแบบนี้จะดังกว่าลัดป่าฝ่าดงไง โอ้โห ฟังแล้วชนะกันแบบโคตรซึ้งน้ำใจ ตานี่ลุกเป็นไฟวาวเลย ต้องดังกว่าเท่านั้น
มันจะแค่แบบ หมื่นวิวแสนวิวล้านวิวไม่ได้ละ มันต้องสิบล้าน ร้อยล้าน ให้แซงลัดป่าฝ่าดงเท่านั้น
เตรียมยกกูอีกแล้วเหรอ
ว่าทีมงานแกล้งกูได้หรือเปล่าเป็นว่า สิบเก้า กันยายนนี้เพลงใหม่ผมออกแล้วอย่าลืมไปฟังกันนะครับ